ยั่ว
สวัสดีค่ะ
ที่ปลายพ่อมันก็สิลงเต้นใส่
สวัสดีค่ะทุกคน ซอซอมายังซอ
มาไปย่อยแล้ว
บ่ซอสุมายังซอ
อืม
แฮแม่ซอ
เนี่ยมันบุกแข
สิกินบ่
อืม
ยืนสลอนอยู่
ไปไปเพื่อสิคำเพื่อสิคำมันสิคำ เจ๊ต่วนจะขึ้นมาแล้วค่ะ
โอ้เราจะขึ้นมาไว้เด้อ
ทางใดกับมันกินข้าวบ่แล้วนี่
<laughs>
มันเครียด
อ่ะป้าป้าป้าใช่
มันอยากกินข้าวรีแลกซ์เลยเด้อพี่น้องเด้อ
มันกินข้าวยังไง
กินข้าวต้ม มันเลี้ยงโพดบ่จองมึงต้ม
ก็มัน
เอาบางครั้งสิลูกบ่อ่ะลูกลูกลูก็ให้
อย่าเฮ ดให้มันกินข้าว
มันโลดอีแคทนั่นบ่ให้ลูกนะให้มัน ให้มัน ให้มันอีแคทนั่นบ่ให้ลูกนะ กิน
จ้า เออไปเลยไปเลยไปเลย <coughs> ตอนนี้ก็ค่ำเลยแหละพี่น้องใกล้สิ4 โมงแลงแล้วเนาะเจตวนโทรมาด่วนสิขึ้นมาแล้วว่าซั่น ผัดข้าวในเล้าผัดเบิดกินพี่น้องเพราะว่าข้าว น้องเอิ้นเฮ็ดนานะ แก่มาไว้เล้าเจดำแต่ว่ามันสิหมดแล้วโจรมาลักพี่น้องเอ้ย โจรมาลักข้าว
โยนลงไปแต่กระแจเหล้าจ้ะ
ว้ายโจรบ่ได้กระจอกเนาะ สบายดีป่ะลุง
เอายังสิเอารถไทยมา
เออ สิแบกใช่บ่ สิแบกก็แบกเฮ้ยไผสิดูแบกเนี่ย
บ่ได้แบกได้เราไปไกลซะ
แบกไปนี่
ใช้พักกันย่างไม่ใช่เสียหลังกูเสียหลังไม่รู้ ไปเอาเฮ้ย
เฮ็ดเหล้าอยู่ในเฮือน
เอาไปเอาไปเอาบ้านถอดเกิบเขาใน
เจตวนบ่ไหวแล้วซั่นผัวป่วยพี่น้องสิพาผัวมาแล้วว่าซั่น ตายพี่น้องเอ้ย ปลายปีปลายแล้วบ่นี่หรือแนวใด คือมาตักข้าวสีถ่าแม่พี่น้องเอ้ยตัก กับข้าวเพิ่น เอาขึ้นเล้าเจดำไว้ก็ เบิดพี่น้องโจรลักไปขายเบิด โจรลักไปขายหมดจักสิยังจักสอบว่าซั่น ตะกี้ว่าอยู่เล้าเฮามันก็ ดีแล้วผัดบ่เวียนมันมักง่ายพี่น้องเอ้ยจะแลดเข้ามานี่ เล้ามันต่ำกว่ากันเด้ น้องอันนี้ก็หอบท้องลงมาเลยตอนค่ำๆพี่น้องจ๋า สิประมาณ เดือนใดเนาะเดือนห้าบ่เนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเจตวนสิมาเนาะตอนนี้ก็เดือน4
เด้อ โลดได้34สอบเจ้าของเขาเอา
ข้าวสู้นะจักสอบอีนี่ข้าวอีต่วนน่ะข้าวอีอินเอิ้นน่ะ ข้าวอีเอิ้นน่ะจักสอบ
34
34บ่ทันกินจักดิ
แต่34เต็มๆเลย
อิหยังสู่
อีหยังอยู่ใน
ไก่
ฮะ
ไก่
อยู่ไส
ไก่หายยังสิเขานะ
ไก่อย่าไปไข่มันสิออก
ผัดข้าวเข้าแม่บักแทนนะซะ
จักน้ำเขาเลย
เอาโลดนะ
ตัวเขาถอกไม่เห็นติเขาแม่แทนก็ได้
มาแล้วเขาเลยเขาหลักไปค้าน่ะตั้งแต่เป็นสอบโตเป็นสอบ
เออ ตัวหายแล้ว
นะไส
มันสิเบิดแล้ว
ฮะ
เขาสอบมันยังน้อยเดียวหนึ่ง
มันสิได้
มันจะได้ฮอด34สอบติซะ
2 4 6 8 10 10อยู่นี่นะ10
ของอีแม่ได้สาเรากับบริขอเจ็ดสอบตัวเขาไอ้ว่ามาแทน
เด้2 4 2 4 6 2 4 6
2 4 6เอ้า หายสอบหนึ่ง
เด้ก็เอาตัวนี้แทนแล้วก็ฮะโอ้ยมันบ่ฮอดดอกอันเขา37สอบอันนี้นะ30เท่าไดก็
34
34
กับ37อยู่เด้
ดีนะเขาไม่เอาเป็นเอาไปหมดตัวเป็นสอบนี่เนาะ โจรกับโจรกระจอกเนาะเป็นกูกูหายเอาน้ำอีก
บ่เลี้ยวเขาเอาแต่โต๊ะอะไร
เออ
เอาแต่โต๊ะห่า
โจรกับโจรกระจอกฮี่แม่โจรนี่ มันบ่เอาไปเบิดซะตัวเขาหายนะ เขาบ่ได้ก็มันสิขึ้นมานะ ฮะ
ไอ้แม่ตอนกลับลงไป
กลับลงไปเฮิงบ่ได้ เฮิงบ่ได้เจตอนจะขึ้นมา
มานี่เดือน4นี่เด้เมื่อกี้
แล้วบุญอันฮีนบ่ ฮะ
แม่นแต่ว่า เดือน4เลย
เดือน4กับบ่ฮู้วันที่มีแต่ว่าเดือน4
เดือน4วันที่20กว่า ที่26บอก
มึงสิคลอดลูกเดือนใดซะ
เดือน4
เดือน4วันที่เท่าใดหมอนัด หมอว่าที่เท่าใดซะ
น้องเลยบอกไปมัน
ฮะ
บ่ได้เล่านะ
อ้าว แนวใดซะ หาฮู้บอกตัวเดือน4
แต่เดือน4วันที่เธอได้ฮะบ่จื้อ วันที่20กว่านี่แหละ
โอ้ เดือน4ที่ข้าวกลัวนี่เดือนนี้
บ่เลย
เดือน4ผู้
เออสี่
นี่ก็วันที่ เท่าไหร่15นี่ที่20กว่าจะฮอดนี่ หรือ20ตัวใด
24นะ
โอ้
สี่ปฏิทินมันเป็นสี่ท้องฟ้า
เพราะว่าอันเขานะพอน้องแท่นเพิ่นแก่มาไหวเหล่าเจดำพี่น้องเขาเจต่วนกับเขาพอน้องแท่นเอง เอาไว้แล้วอันบ่เกิดมึงไปเห็นหยังกูมื้อนี่บ่เห็นขึ้นมา
บ่ได้เห็นหยังนะ
บ่ได้ขึ้น
ทำธุรกิจมืด
เออกูฮู้จากธุรกิจ <laughs> สอบตัวใดสุขาย
เฮ็ดดังเอง
เออ
ลงแต่ละเทื่อได้10กว่าสอบ
สู้คือบ่เอาลำหาหล่อขาย
แต่ไหนนี่คือพ่อดัง
ดังได้ได้ก็ดอกกระเดี่ยแท้
เหมือนสิดังแต่หนึ่งเขา
ดังให้หยังต้มเป็ด ต้มอีท็อป
ต้มมือละซองหม้อซ้ำ
สแต็กลงไป
สอบหนึ่งนะมือหนึ่ง
<coughs>
เนี่ย
กำลังถอยรถมาพี่น้องเอ้ย ย่านบ่พออย่าตักข้าวนี่ เจ้ต่วนสิขึ้นมาแล้วย่านบ่มีข้าวกินมาตัก เพื่อว่าอยู่เล้าเฮาพี่น้องเพราะว่าเล้าตัวนี้นะโจรมันเอาง่ายเนาะมันแคมทาง
มันเถื่อน
มันเถื่อนเล้าเถื่อน
เราเถื่อน กระแจปีศาจก็เปิดได้
เออกระเจปีศาจก็เปิดได้เพราะว่า ถ้าว่าอยู่เฮานะใครแหน่มันสิสูงกับมันสิอันอยู่ใกล้เฮือนเฮาแหน่เนาะโจรก็เอายาก
อันนี้เลือกมาแล้วมีภัย
แม่น เจดำกับคอมเมนต์เจดำนอนอยู่เฮือนก็สิไคแหน่นี่ มื้อนี้บ่มีรถขี่พี่น้องเอ้ย ย่างลัดทงออกไปจะลีดลากออกไปหาอันแม่น้องเทนไปหาบ่าวบอย บ่าวบอยก็แบบมีกับไข่โอ้ย เฮาก็โทรให้
ได้อยู่มันก็
ตอนใด ย่านพากันไปหาหมอซะ เพราะว่าอัน บัดเฮาสิเข้ามาแล้วโทรให้กฐินออกไปเอาพี่น้องขี่รถไฟฟ้าออกไปเอา ค่อยๆเบรกมันบ่ค่อยอยากอยู่
ไป
ไปขึ้นไปตัก
มันมากับเมียมันเลย
ใช่อยู่อีลุ
ออกไปชาหัวด้วย
เออ
เมียไปชาหัวนะคะ บ่ได้ยังจักสอบติ
<laughs> สู้เอาไว้หลายๆกว่าเหล้าเถื่อนกันยังวะ เหล้าไม่มีเจ้าของ
เอา แม่เด้หากว่า เขาตัวนั้นนะตัวแก้มาไว้นะนักมาหาสินัก
เอาก็นักแหละข้าวใหม่
พันอันนี้ได้สะ
มันก็เบาแล้วนอนเป็นข้าวเก่านะ
เขาเก้าสิบน
เอามันมาเฮิงแล้วมันก็กลายเป็นเก่าแล้วมันก็เบากับข้าวใหม่หั่นแหละ มันสิได้หอด10สอบอยู่บ่ในเหล้านะ
จ้ะ อันม้วนตั้งอยู่นี่นะเขาเก้าอยู่ในผ้าบริเวณใด
ข้าวเก่าเออ7สอบหักจากทางใด
อันนี้เขาไว้ว่าเอามาแทน
บ่ตกลงนะ
มาเถียง
ตกลงนะมันมีอยู่ข้าวเก่านะอีดำ
บ่มีเบิดเหล้าตอนทำมาเถียงนะ
โอ้แน่
ขายเบิร์ดยังบ่
เจ๊ดำขายหมด ก็เขาเจ๊ดำเจ็บสอบ7สอบก็จงให้มัน จงให้แต่เขาอีดำหั่นแหละ
ให้มันเต็มเลย
ได้จักสอบเลยสู
เก้า
หันก็ได้เก้าอ่ะให้แตงเฮิงน่ะ พากันเฮ็ดหยังกันอยู่น่ะ ขอบ่ซ้ำ
เก้า
มันสิได้อยู่ 34 น่ะ
บ่ได้ดอก 34 นะ ยังได้แต่ 20
ยังได้แต่ 20 ได้เท่าใดก็เอา ไคกว่าบ่ยัง โจรหีแม่มันนี่เนาะ ยังเอาจ่งไว้อยู่ สิเอาเบิดซะกะบ่เอา
แม่ไปไสล่
<coughs> กะแจเล้านะ ใส่ละอีนี่เอามาน่ะ <laughs> ได้จักสอบละสู บ่ ข้าว 34 สอบ ได้แต่ 12 สอบ แต่แม่นโจรเนาะ โจรกระจอกนี่ <laughs> สิลักเอาเบิดก็บ่ลัก มันคิดผิดหรือมันคิดถืก เอามันถืกเด้อเจ้ย กะแจน่ะ จักลูกใดกูก็บ่จัก ลูกดำๆ คือว่า คือลูกใสๆ ฮะ บ่ ลักบ่ได้
โอ้ย
ตกลงนั้นยังสิหายอยู่บ่นี่น่ะ สิได้ฮอด 20 อยู่บ่ <laughs> กูบ่เคยขึ้นเล้าเนาะ เบิ่ง สิขึ้นไปเบิ่งมัน
เอาคนละสีบ่
มันมีข้าวหอมกับข้าวแดง ข้าวนะ ข้าวในเล้านี่นะ เบิ่ง สิเบิ่ง
เบิดแล้วบ่นี่นะ
อุ้ย เน่ามึง
ไปขายเบิดแล้วบ่อันนี้ก็
นี่น้ำ มึงขึ้นมาย่อตัวนี้ขึ้นไว้พี้ เอาไว้นี่ก็ได้ นี่ไว้เรียงนี่ สูเอามาข้างพี้ และเอาสอบหนึ่งตั้งเด้อ
กันไว้
เออ ตันเมี้ยน เอาสอบของสูเองหั่นแหละ มันจั่งจื่อ
โอ้ ถูกยัง
หนู เอามานี่ก็ได้ หรือสิเอาขึ้นตั้งนี่ก็ได้ บ่เอานอนนะ มันสิเหี่ย มันสิเหี่ย เอาตั้ง เออ นี่ก็ว่าสิลอยขายอยู่ บ่มีเงินเสียภาษีนา ภาษีนาก็มา ถิ่มมาพี้เด้อกระสอบกับอันนั้นน่ะ มันสิเต็ง ไคอยู่ยังมีที่ว่างเนาะ
มีที่ว่างกับเขาในเฮือน
ในเฮือนไส ในเฮือนอีดำพุ้นโลดแหละ
ในเฮือนเจ้านี่แหละ
บ่มีหม่องอยู่ในเฮือนกู
กันในเฮือนหลังนั้นก็ขึ้นเอาได้คือเก่าและโจร
มันก็ง่ายนะ
โอ้ โอ้ มึงไว้ใส่ละหน่วยมันน่ะ ตกนะฮะ เจ้
ขายจนสิเบิดเล้า เพิ่นหาเขาขึ้นมา
เออนะ มา โอ้ย แม่นแท้กูสิมาซ้ากว่านี้ ให้มันไปขายหมดน่ะ หากะเห็น หากะมาตรวจเล้า บ่แม่น หากะมาตรวจเล้า เจ้ต่วนหากะโทรมาว่าสิขึ้นมา ก็เลยมาตรวจเบิ่งเล้า เพราะว่าข้าวไปไสเบิด เบิ่งเด้อเนาะ มันในประตูมันมีอันนั้นนะฮะ มันมีอันน่ะ ตะปูน่ะ เว้าบ่ทันสุด มันมีตะปูแถวนั้นน่ะ
เมื่อยเด้เนาะเว้ย
มันบ่พออีท่อม ตั้งมาชิดๆ ทางพี้แล้ว คันเว้าได้กัน บ่ลงดอกเนาะ สอบดำเบิด เออ บ่ลงดอก ของสุกูหั่นได๋ เออ
เย็นๆ
กินบ่น้ำเยี่ยวกบ
เว้ามาละหิวเด้ ลงเมือนี่ แช่ตู้เย็นนี่ สองโต
โอ้ คอนโดบ่าวบอยเนี่ยเนาะ มีแต่ขี้ฝุ่นโอบจนสิบ่เห็นแหละ อันน่ะ มึงบีบแล้วมึงดึงเบิ่งเนาะ กะแจน่ะ จักหน่อยผัดสิโจรมาเอาเบิด แห่งสิเบิด บ่ได้กินทั้งเล้าน้อยเล้าใหญ่ได๋ บีบแล้วดึงเบิ่งนำ ถกๆ เบิ่งนำ
เขาจะเอาสอบสีแล้วมันใหญ่
กูจ้าสิขายไปเสียภาษีนา บ่ได้เสียซ้ำได๋ เจ๊ต่วนผัวป่วย ก็เลยจะขึ้นมาแล้วค่ะท่านผู้ชม โอ้ เบื่อพี่น้องเอ้ย เบื่อเจ็บเบื่อปวดนี่เด้ เบื่อไข้เบื่อหนาว บ่หวิดบ่ว่าง สวัสดีพี่น้อง
ข้าวกาหมูแดง
กำลังนั่งโซเหล่กันพี่น้องเอ้ย โซเหล่กันว่ากูนี่ แม่กูกับแม่กูนี่สิได้สิแตกข้าวอยู่บ่ บ่ ปาให้โจรลัก
ให้เบิดกูแม่ ให้กินย่างเก็บให้มันบ่เบิดกะ
ลำบากคักเนาะสู
วันนี้มึงขึ้นมายัง
หาจะสักทีแม่
มาเอาข้าวเมือขาย
ไปแล้วเอาเลย 2 เม็ด ให้ 2 เม็ด
ยัง 10 สอบไป ขนาดจะสักทีนะ
ยังจะเอาเสื่อมาใส่น่ะ
เข้าใจอยู่ ข้าว 30
เจ้าพะเลยมายังบ้านคือบ่แว่นาเลย เพราะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกคอมเมนต์ คำติชม สบายดี